อภิวันวิริยชัยครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ผมต้องเรียนเลยนะครับว่ามาตรฐานเวทีของเราเนี่ยยกระดับความหล่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่คุณบรูคดนุพรปุณกันลงไปช่วงต่อจากนี้ไปนะครับผมขับเคลื่อนเวทีอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จะให้พบกับอีกหนึ่งคนหล่อเช่นกันครับคนหล่อคนต่อไปนี้ไม่ใช่หล่อธรรมดาครับเป็นหล่อแบบก่อการร้ายด้วยครับพี่น้องครับเป็นผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งเช่นกันครับไม่เป็นการเสียเวลาครับปรบมือดังๆส่งเสียงต้อนรับก่อแก้วพิกุลทองครับ
กราบสวัสดีพี่น้องชาวหลักสี่ที่เคารพรักทั้งหลายครับ ผมมาที่นี่เหมือนมาบ้านตัวเองเลยครับ มีความอบอุ่นมาก มีพี่สาวผมเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเพราะแม่ยกที่อยู่ข้างหน้านี่นะ โฆษก ปกติเขาพูดเก่งนะครับแต่วันนี้หาว่าผมเป็นผู้ก่อการร้าย พี่น้องผมรับไม่ได้ หน้าตาอย่างผมจะเป็นผู้ก่อการร้ายได้ไง อย่างผมน่าจะเป็นผู้ก่อการรักมากกว่านะ พี่น้องชาวหลักสี่ครับ วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอกัน ก่อนการเลือกตั้ง จะได้มาพูดคุยกัน จะได้มาชี้แจงกัน จะได้มาบอกเหตุผลกันว่าทำไมต้องเลือกเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องชาวหลักสี่ครับ เขตนี้เป็นเขตที่มีการแข่งขันสูงมาก เป็นการแข่งขันระหว่างพรรคเพื่อไทยคุณสุรชาติเทียนทอง กับคู่แข่งสำคัญ คุณสกลธี ภัทริยกุล และก็คุณสุภมาศ อิสระภักดี พี่น้องครับ ก่อนที่พี่น้องจะตัดสินใจเลือกใคร พี่น้องกรุณาฟังผม พี่น้องครับ วันนี้คุณสกลธีภัทริยกุลหมายเลขสิบพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องครับ พี่น้องทราบกันดีใช่ไหมครับว่าประเทศไทยที่ถอยหลังมาห้าปี ถอยหลังเพราะอะไร พี่น้องทราบกันดีใช่ไหมครับ เราถอยหลังมาห้าปีเป็นเพราะการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ คุณสกลธี เป็นบุตรชายของพลเอกวินัยภัทริยกุลเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำการยึดอำนาจครับพี่น้อง คุณพ่อไปร่วมยึดอำนาจ ทำลายระบอบประชาธิปไตยแต่วันนี้คุณลูกมาขอลงสมัครเพื่อเป็นสสตามระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับ แล้วอย่างนี้จะเอาไหวหรือครับ อย่างนี้จะรับได้หรือครับพี่น้อง ประเทศไทยถอยหลังมาห้าปีเป็นเพราะการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกวินัยคุณพ่อคุณสกลทีเป็นผู้หนึ่งที่ต้องร่วมรับผิดชอบในชะตากรรมของประเทศไทยเป็นผู้หนึ่งที่ต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายของประเทศไทยครับพี่น้อง ถ้าคนหลักสี่เลือกคุณสกลทีเข้าไปเป็นสสนั่นแสดงว่าคนหลักสี่ สนับสนุนการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหม ถ้าพี่น้องชาวหลักสี่ ไม่อยากให้สังคมตาหน้า ว่าไปรับไปยินดีต้อนรับลูกคณะผู้ยึดอำนาจพี่น้องชาวหลักสี่ขอขอความกรุณาอย่าเลือกหมายเลขสิบครับพี่น้อง ส่วนคู่แข่งอีกท่านหนึ่ง คุณสุภมาศอิสระภักดี คุณพึ่งหมายเลขสิบหกพรรคภูมิใจไทย พี่น้องครับ ผมว่าพี่น้องชาวหลักสี่คนรู้จักคุณพึ่งดีคุณพึ่งเป็นอดีตสสในนามพรรคไทยรักไทย เมื่อก่อนคุณพึ่งเป็นคนโนเนม ในยามที่ไทยรักไทยกำลังเจริญรุ่งเรืองคุณพึ่งสุภมาศไปอาศัยพรรคไทยรักไทยเพื่อขอสมัครลงเป็นสสเมื่อได้เป็นสสแล้วคุณพึ่งค่อยเป็นที่รู้จักเป็นที่ เคารพคบหากับคนชาวหลักสี่ทั่วทั้งเขตพี่น้องครับ คุณพึ่งได้ตำแหน่งจากการเป็นสสพรรคไทยรักไทยหลายหลายครั้ง ไม่น่าเชื่อครับพี่น้อง วันดีคืนดีคุณทักษิณชินวัตรและพรรคไทยรักไทยถูกทำลายถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกจนย่อยยับคุณทักษิณเอาตัวไม่รอดต้องหนีไปต่างประเทศ ไม่น่าเชื่อครับคุณพึ่งแทนที่จะช่วยปกป้องคุณทักษิณและพรรคไทยรักไทยคุณพึ่งกลับกระโดดหนีไปอยู่พรรคภูมิใจไทยครับพี่น้อง ไม่น่าเชื่อ ในวันที่ไทยรักไทยเจริญรุ่งเรือง ในวันที่ไทยรักไทยกำลังได้ดีได้ดีคุณพึ่งได้ตำแหน่งใหญ่โตทุกครั้งเป็นเลขารัฐมนตรีหลายหลายครั้ง วันที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยถูกกระทำย่ำยีถูกเหยียบครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแทนที่คุณพึ่งจะยืนเคียงบ่าเคียงไหลคุณพึ่งกลับหนีไปกระโดดหนีจากไทยรักไทยเพื่อหนีตายไปก่อนใครๆล่ะครับพี่น้อง หนีไปอยู่กับใครไม่ว่า หนีไปอยู่กับคุณเนวินครับพี่น้อง คุณเนวินนี่ก็อีกคนหนึ่ง ในยามที่คุณทักษิณมีอำนาจ คุณเนวินเป็นคนหนึ่งที่อยู่รายล้อมคุณทักษิณ ชี้นำคุณทักษิณในทิศทางต่างๆ คุณเนวินสนิทชิดเชื้อกับคุณทักษิณจนถึงขนาดบอกคุณทักษิณว่าผมตายแทนนายได้ครับ แต่วันที่คุณทักษิณถูกเหยียบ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  คุณเนวินกระโดดหนีได้เลยพี่น้อง คุณเนวินครั้งหนึ่งแล้วคุณเพิ่งมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องชาวหลักสี่จะรับได้หรือครับ รับได้หรือครับ พฤติกรรมอย่างนี้บางคนบอกว่าตีจาก บางคนบอกว่าละทิ้ง แต่บางคนบอกว่าเนรคุณ พี่น้องชาวหลักสี่ลองคิดดู คนอย่างนี้หรือครับที่ท่านจะให้เป็นเพื่อน คนอย่างนี้หรือที่ท่านจะหวังพึ่งพา ในยามที่ท่านมีปัญหา เขาไม่โดดหนีท่านหรือครับ เพราะที่ผ่านมาท่านก็เห็นแล้วว่าขนาดนายเขาที่เขาบอกว่าอย่างนี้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 เกาะแข้งเกาะขาทุกวี่ทุกวันพอถึงเวลาก็กระโดดหนีนาย แล้วท่านเป็นประชาชนธรรมดาท่านคิดว่าเขาไม่กระโดดหนีท่านหรือครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องชาวหลักสี่ต้องคิดนะครับ คุณภัทริยกุล คุณสกลทีโทษทีครับหมายเลขสิบ ก็ผมบอกแล้ว ตัวเขาเองไม่ได้ผิดอะไร แต่พ่อเขาไปร่วมยึดอำนาจ คุณพึ่งสุภมาศหมายเลขสิบหก พี่น้องครับ พี่น้องก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้กับคนของไทยรักไทยให้กับคุณทักษิณชินวัตร ผมถามว่าอย่างนี้ ชาวหลักสี่จะเอาหรือครับ จะเอาหรือครับ วันนี้ชาวหลักสี่ต้องคิดนะครับการเมืองมีสองขั้ว เลือกประชาธิปัตย์ได้อภิสิทธิ์เป็นนายก เลือกภูมิใจไทยได้อภิสิทธิ์เป็นนายก เลือกเพื่อไทยได้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ชาวหลักสี่ต้องคิด วันนี้เลือกประชาธิปัตย์หรือเลือกภูมิใจไทยได้อภิสิทธิ์เป็นนายกแล้วยังได้สุเทพแถมเนวินอีกคน แต่วันนี้ถ้าเลือกเพื่อไทย ได้ยิ่งลักษณ์แถมทักษิณชินวัตรให้อีกคนหนึ่ง พี่น้องหลักสี่ลองคิดดู อยากได้เนวินบวกสุเทพ หรือว่าอยากได้ทักษิณล่ะครับชาวหลักสี่ครับ ถ้าอยากได้สุเทพบวกเนวินอยากได้เนวินบวกสุเทพก็เลือกไปเบอร์สิบเบอร์สิบหกเลือกเอาแต่อยากได้ทักษิณบวกยิ่งลักษณ์ก็เลือกหมายเลข หมายเลข หมายเลขหนึ่ง พี่น้องชาวหลักสี่ครับ สองปีกว่าที่คนไทยประเทศไทยได้ลิ้มลองรัฐบาลชุดนี้ท่านได้เห็นแล้วครับว่าเขามีศักยภาพแค่ไหนเขามีฝีมือแค่ไหนเขาสามารถแก้ปัญหากับคนไทยอย่างไร พี่น้องครับสองปีกว่า ท่านเจ็บปวดพอหรือยังครับ สองปีกว่า ท่านเบื่อพอหรือยังครับ สองปีกว่าท่านเจ็บช้ำน้ำใจพอหรือยังครับ สองปีกว่า ทีวีถูกทุบพอหรือยังครับ ถ้าพอแล้วท่านต้องเลือก เบอร์ เบอร์ เบอร์หนึ่ง พี่น้องครับสองปีกว่าที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณเนวินชิดชอบ ได้ช่วยบริหารราชการแผ่นดิน คนไทยก็เห็นแล้วครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สองปีกว่ารัฐบาลชุดนี้ได้ปอปะเลยเลยได้สร้างปัญหาได้ทิ้งความชอกช้ำให้กับคนไทยจำนวนมาก สองปีกว่า ปัญหาเหล่านั้นหมักหมมสะสมรอการแก้ไขอย่างเร่งด่วนสองปีกว่าคนไทยเต็มไปด้วยความก้ำกลืนขืนใจเต็มไปด้วยความอดอยากและคนข้นแค้นพี่น้องครับ ปัญหาเหล่านั้นวันนี้ ประเทศไทยจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน พี่น้องครับ ปัญหาเมื่อกี้หลายๆท่านก็มาพูดให้ฟัง ผมขอสรุปสั้นๆสักห้าหกปัญหา ปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาค่าครองชีพแพงไปหมด แพงทุกอย่าง ของแพงทุกอย่างแต่ค่าแรงเท่าเดิมรายได้เท่าเดิมพี่น้องเป็นหนี้เต็มไปหมดทุกวันนี้ เมื่อก่อนหาเช้ากินค่ำวันนี้หาเช้ากินเที่ยงไม่พอแล้วหมดแล้วบ่ายต้องหาใหม่ ปีที่แล้วหมูกิโลละร้อยปีนี้กิโลร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วไก่กิโลหกสิบหกสิบห้าปีนี้เก้าสิบร้อยหนึ่งแล้ว ปีแล้วไข่กิโลเอ้ย ปีแล้วเขาไม่ชั่งเป็นกิโลปีนี้ชั่งเป็นกิโล ไข่ปีที่แล้วใบละสองบาทห้าสิบสามบาทปีนี้ใบละห้าบาทไปแล้ว ไข่อภิสิทธิ์ใบห้าบาทไปแล้วพี่น้อง แถมไข่ใบเล็กอีกนะ นี่คนไทยเดือดร้อนทั้งประเทศ พี่น้องครับ นี่คือปัญหาข้อที่หนึ่งปัญหาข้อที่สองรัฐบาลชุดนี้มีข่าวข่าวการคอร์รัปชันมากที่สุดนักธุรกิจออกมาบอกแล้วว่ามีการคอร์รัปชันปีละสองแสนสามแสนล้านบาท ดูที่มากแค่ไหน พี่น้องลองคิดดูเลยพี่น้องสามารถบอกได้เลยคนไหนคอร์รัปชัน บางคนคอร์รัปชันจนปากห้อยอ่ะพี่น้อง บางคนคอร์รัปชันแขนคดนะพี่น้อง เห็นเลยในนี่ตัวดีตัวดีตัวดี คอร์รัปชันปีละสองแสนสามแสนล้านบาทมันมากขนาดไหนพี่น้องลองคิดดีวันนี้พรรคเพื่อไทยนำเสนอนโยบายสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสิบเส้นทาง ถ้าเราสกัดกั้นเงินคอร์รัปชันปีละสองแสนสามแสนล้านบาทพี่น้องครับ สามารถเอาเงินตัวนั้นมาสร้างรถไฟฟ้าได้เลยโดยไม่ต้องกู้สักบาทครับพี่น้อง ลองคิดดู นี่ไทยเขามาอยู่สี่ปี ปีหนึ่งคอร์รัปชันรถไฟสิบสาย อยู่สี่ปีก็คอร์รัปชันรถไฟสี่สิบสายอะพี่น้องคิดดู ดูมากขนาดไหน คนที่ปากห้อยอยู่แล้วคงห้อยมากขึ้นนะครับ นี่ขนาดนั้น พี่น้องลองคิดดูถ้าเอาเงินคอร์รัปชันตรงนั้นมาสร้างประโยชน์ให้ลูกหลานคนไทยไม่ดีกว่าเลยครับเอามาให้ทุนการศึกษา เอามาให้กู้ยืมเพื่อศึกษา เอามาทำถนนทางมาสร้างรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปอีสานไปเหนือไปใต้ไปทุกที่ไปได้หมดพี่น้อง คิดดูไม่เป็นประโยชน์ต่อคนไทยมากกว่าเลยครับ ท่านพี่น้องครับเราต้องหยุดยั้งการคอร์รัปชัน การหยุดยั้งการคอร์รัปชันมีทางเดียวพี่น้องครับก็คือต้องเปลี่ยนรัฐบาลใช่ไหมครับ ต้องเปลี่ยนรัฐบาล พี่น้องครับนอกจากการคอร์รัปชันแล้ว รัฐบาลชุดนี้ มีปัญหาเรื่องปล่อยปละละเลยมีการปล่อยยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่น่าเชื่อ พี่น้องสามารถหาซื้อยาเสพติดได้ง่ายกว่าหาซื้อน้ำมันปาล์ม ไม่น่าเชื่อ ซื้อน้ำมันปาล์มพี่น้องต้องเข้าคิว หาซื้อยาเสพติด ไม่ต้องเข้าคิวไม่จำกัดโควต้าด้วยคิดดูสิ ประเทศไทยทำไมมันอเดจอนาถขนาดนี้ พี่น้องครับ สองปีกว่าที่ผ่านมาปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เราได้ข่าวตลอดนะครับว่าเวลาโยกย้ายข้าราชการทีก็มีการซื้อขายตำแหน่ง ผู้กำกับโรงพักนั้นโรงพักนี้สามล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน ผู้ว่าสิบล้านสิบห้าล้าน นายอำเภอตอบเข้าโรงเรียนก็แปดแสนหนึ่งล้าน คิดดูพี่น้องครับ ซื้อขายตำแหน่งข้าราชการ ข้าราชการดีๆที่ทำงานรับใช้ประชาชนไม่ได้รับการสนับสนุน ข้าราชการเฮงซวยที่เลียแข้งเลียขานักการเมืองได้ดิบได้ดีแล้วอย่างนี้ข้าราชการที่ไหนจะรับใช้ประชาชนล่ะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เราคนไทย เราต้องสนับสนุนข้าราชการที่ดีข้าราชการที่ช่วยเหลือดูแลทุกสุขพี่น้องใครทำดีเขาต้องได้ดีใครทำดีคนนั้นต้องเป็นใหญ่เป็นโตเพื่อมาช่วยพี่น้องประชาชนมากขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่พอมีเงินก็เอามาซื้อตำแหน่งพอได้ตำแหน่งแล้วเอาตำแหน่งเอาหน้าที่ไปรีดไถพี่น้องประชาชนพอได้เงินมากขึ้นก็ไปซื้อตำแหน่งต่อพี่น้องครับอย่างนี้ใครจะเดือดร้อนอย่างนี้คือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็จะเดือดร้อนไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมครับ พี่น้องครับนอกจากปัญหาซื้อขายตำแหน่งแล้ว รัฐบาลชุดนี้สองปีกว่า มีการบังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐานมากที่สุดครับพี่น้อง คนไทยเมื่อก่อนได้ชื่อว่าเป็น Land of Smile สยามเมืองยิ้มใช่ไหม วันนี้เป็นเมืองอะไร เป็นที่เป็น Land of Double Standard เป็นสยามเมืองสองมาตรฐานไปแล้ว นี่คือความอับอายขายหน้าของคนไทยที่มีต่อชาวโลก นี่คือความอับอายขายหน้าที่คนไทยทนไม่ไหวจึงต้องมีคนเสื้อแดงออกมาต่อสู้เรียกร้องเพื่อความยุติธรรมเต็มบ้านเต็มเมืองไงครับ ถ้าไม่มีความอยุติธรรม ก็คงไม่มีคนเสื้อแดงมากขนาดนี้ใช่ไหมครับ ยิ่งมีความยุติธรรมยิ่งมีความอายุติธรรมยิ่งมีการกดขี่ยิ่งมีคนเสื้อแดงโผล่ออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองทุกท้องที่วันนี้ไปที่ไหนก็มีคนเสื้อแดงครับพี่น้อง พี่น้องครับ นอกจากการบังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐานแล้ว รัฐบาลชุดนี้เป็นต้นเหตุของปัญหาที่สำคัญที่สุดของประเด็นนี้ นั่นคือปัญหาความแตกแยกในสังคม พี่น้องครับ ประเทศไทยไม่เคยมียุคไหนที่บ้านเมืองเรามีความแตกแยกมากเท่าขนาดนี้ พี่น้อง วันนี้ปัญหานี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ความแตกแยกเป็นตัวหน่วงรั้ง ไม่ให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ ประเทศไทยจะพัฒนาไปได้คนไทยต้องกลับมารักกันก่อนคนไทยต้องมาร่วมมือกันคนไทยต้องจับมือกันคนไทยต้องช่วยกันผลักดันประเทศไทยไปข้างหน้าครับพี่น้อง สองปีกว่า รัฐบาลชุดนี้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาเป็นต้นเหตุของปัญหานี้ เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปัญหานี้มันหนักหนาสาหัสขึ้นกว่าเดิม สองปีกว่าคนไทยก็ได้เห็นแล้วครับว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังอยู่ปัญหาความแตกแยกในสังคมไม่มีวันดีขึ้นเป็นอันขาดครับพี่น้องครับ พี่น้องก็เห็นแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปีที่แล้ว รัฐบาลชุดนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ได้บังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐาน ได้กระทำย่ำยีต่อประชาชนกลุ่มหนึ่งเรื่อยมา หลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปีที่แล้วก็ยังไม่ยุติ พูดคำว่าปลองดองปลองดองพูดมาปีกว่าแล้ว อภิสิทธิ์พูดบอกปลองดองแต่งตั้งคณะกรรมการสามชุด แต่งตั้งคณะกรรมการเหล่านั้นมาแล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดันไม่ทำตามคณะกรรมการทั้งสามชุดครับพี่น้อง บอกว่าปลองดองหลอกลวงคนไทยทำให้คนไทยไขว้เขวบอกว่าเขามีความมั่นใจมีความตั้งใจจะปลองดอง แต่ที่ไหนได้ครับ วันนี้ผ่านมาปีกว่าแล้วครับพี่น้อง การปลองดองภายใต้คำพูดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไม่มีอะไรที่เป็นจริงเลยครับ สถานการณ์ของประเทศไทยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับพี่น้องปลองดองมาปีกว่า เราเห็นแต่ดองไม่มีปลองครับพี่น้อง ผมเองถูกดองมาเก้าเดือน ผมถูกดองมาเก้าเดือนผมออกมาเพื่อนผมจตุพรถูกดองต่อพี่น้อง วันนี้มีคนเสื้อแดงนับร้อยคนถูกคุมขังในเรือนจำหลายแห่งนับร้อย เขามีความคิดต่างทางการเมือง เขาไม่อยากจากร เขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของบ้านเมืองนี้ ทำไมไม่ให้สิทธิ์เขาประกันตัวมาเพื่อต่อสู้คดีเฉกเช่นคนอื่นๆล่ะครับ พ่อค้ายายังได้สิทธิ์ยังได้รับสิทธิ์ประกันตัว มือปืนฆ่าคนตายยังได้รับสิทธิ์ประกันตัว คนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองทำไมเขาไม่ได้รับสิทธิ์นี้ล่ะครับพี่น้อง นี่หรือคือการปรองดองของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องครับนี่คือความเจ็บปวด พี่น้อง ถ้าเราอยากเห็นการปรองดองจริงๆมีทางเดียวครับพี่น้องนั่นคือต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยการเอารัฐบาลชุดนี้ออกไปเอาพรรคเพื่อไทยมาทำหน้าที่แทนครับพี่น้อง วันนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร สาวสวยรวยความสามารถ ออกมาพูดแล้ว บอกว่าอยากเห็นการปรองดองในของคนในชาติ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากเห็นประเทศไทยได้ผ่านพ้นวังวนของความเจ็บปวดตรงนี้สักที ยิ่งลักษณ์บอกว่าเราแก้ไขไม่แก้แค้น ผ่านมาเดือนกว่าผมติดตามคำสัมภาษณ์คุณยิ่งลักษณ์มาโดยตลอด พี่น้องลองคิดดู เดือนกว่าแล้วผมไม่เคยเห็นคุณยิ่งลักษณ์ด่าทอต่อว่าใคร ผมไม่เคยเห็นคุณยิ่งลักษณ์กระแนะกระแหนใคร ผมไม่เคยเห็นคุณยิ่งลักษณ์พูดจาให้ใครเสียหายเลย อย่างนี้สิครับ ถ้าจะปองดองต้องพูดจาภาษาดอกไม้ใช่ไหมครับ ถ้าจะปองดองต้องพูดจาภาษาดอกไม้เข้าหาทุกคนขอความร่วมมือขอคำแนะนำของคนทุกคนมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขครับพี่น้องประเทศไทยไม่มีวันเดินหน้าไปแข่งขันในระดับโลกเลยครับพี่น้องลืมไปเถิดครับพี่น้องคนไทยยากที่จะหาความสุขได้ครับพี่น้อง เพราะพี่น้องครับถ้าเราเห็นประเทศไทยเดินหน้าไปด้วยกันอีกครั้งเราอยากเห็นคนไทยมีความสุขอีกครั้งพี่น้องครับทางเลือกเดียวของประเทศไทยคือพรรคเพื่อไทยหมายเลขหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พยายามพูดเรื่อยมา พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง ปากบอกปองดองแต่คำพูดยังใส่ร้ายอยู่ พี่น้องครับ นี่ล่าสุดได้ข่าวว่าจะไปจัดเวทีที่ราชประสงค์ วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เขาบอกว่าจะใช้เวทีนี้ในการชี้แจงข้อเท็จจริงครับพี่น้อง ผมบอกคุณอภิสิทธิ์คุณจะไม่ชี้แจงอะไร คนไทยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการที่มีคนฆ่าตั้งคนถูกฆ่าตั้งเก้าสิบศพ คนบาดเจ็บล้มตายพิการ สองพัน กว่าคน ถามว่าถ้าไม่มีคนสั่ง ทหารอยู่ดีเขาจะเอาปืนมาฆ่าคนหรือครับ อยู่ดีวันดีคืนดีทหารจะเอาปืนมายิงหัวคนเล่นหรือครับ ถ้าไม่มีคนสั่งทหารคนไหนจะบ้าเลือดไปทำอย่างนั้นหรอครับ แล้วถามว่าถ้าไม่มีคนที่ไม่มีอำนาจจริงๆเนี่ย ใครจะสั่งทหารได้ ใครจะสั่งพลเอกอนุพงศ์ได้ ใครจะสั่งพลเอกประยุทธ์ได้ ใครจะสั่งได้ถ้าไม่ใช่จอมพลอภิสิทธิ์จอมพลสุเทพล่ะครับ ถ้าไม่มีจอมพลอภิสิทธิ์จอมพลสุเทพไปสั่งทหารคนไหนจะกล้าลงมือด้วยความเหี้ยมโหดฆ่าคนไทยขนาดนี้ อันคุณอภิสิทธิ์จะเอาอะไรไปแก้ตัว จะเอาอะไรไปชี้แจงคนไทย ในเมื่อมันชัดเจนอยู่แล้ว วันนี้หาเสียงโวยวายบอกว่าเออ เวลาหาเสียงที่ไหนมีคนเสื้อแดงมาชูป้ายว่าดีแต่พูดถามว่าใครต้องรับผิดชอบเก้าสิบเอ็ดศพใครสั่งฆ่าประชาชนข้าวยากหมากแพงใครแก้ คนเสื้อแดงไปชูป้ายอย่างนี้ โอ้โห เด็กชายมากร้องโวยวาย บอกว่าผมถูกรังแกผมถูกรังแก พี่น้อง พี่น้องลองคิดจินตนาการดูนะ เหมือนกับว่ามีนักโทษคนหนึ่งมีผู้ต้องหาคนหนึ่งถูกจับข้อหาฆ่าข่มขืน ถูกจับข้อหาฆ่าข่มขืน แล้วไปอยู่บนโรงพัก ญาติผู้เสียหาย ปกติเวลาญาติผู้เสียหายเขาเจ็บแค้นเขาต้องกระโดดถีบใช่ไหม เขาต้องกระโดดถีบเขาต้องชกต่อยผู้เสียหายเอ้ยเขาต้องชกต่อยผู้ต้องหารายนั้น วันนี้ญาติผู้เสียหายเขาไม่ชกต่อยเขาชูป้ายแค่นั้นเอง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าเขาถูกรังแกครับพี่น้อง ตลกดีไหมเนี่ย ในวันที่ออกคำสั่ง ในวันที่มุ่งมั่นที่เอาชนะค้าขานทางการเมือง ในวันที่ต้องการเอาชนะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่สนใจว่าสังคมไทยต้องตกอยู่ในความแตกแยกอย่างไรไม่สนใจว่าจะสร้างรอยแผลเป็นให้กับสังคมไทยอย่างไร ในวันนั้นเวลาจะทำไม่คิด แต่พอทำแล้ว ไม่คิดไม่รู้จักจะรับผิดชอบใดๆเลยครับพี่น้องไม่น่าเชื่อครับ นี่ไม่น่าเชื่อ วันนี้มาบอกว่าเขาถูกรังแกเขาถูกรังแก ผมถามว่าคนถูกฆ่าคนถูกยิงพิการ ยังไม่มีใครออกมาโวยวายเลยว่าเขาถูกรังแกด้วยซ้ำ เขาอยากเรียกร้องหาความยุติธรรมอยากเรียกร้องหาความเป็นธรรมว่าใครฆ่าเขาใครยิงเขาใครทำให้เขาบาดเจ็บใครทำให้เขาพิการใช่ไหมครับ ไม่น่าเชื่อ แทนที่จะพูดรับผิดชอบ แทนที่จะมีความเป็นลูกผู้ชาย แทนที่จะเอ็นอกรับและก็ขอโทษประชาชน วันนี้พยายามบิดเบือนพยายามบอกว่าเขาถูกรังแกพี่น้องครับ พี่น้องชาวหลักสี่ที่เคารพวันนี้การเมืองมีสองขั้ว ผมบอกแล้วขั้วหนึ่งประชาธิปัตย์เลือกประชาธิปัตย์เลือกภูมิใจไทยไม่ว่าเลือกพรรคไหน ไม่ว่าเลือกเบอร์สิบหรือเบอร์สิบหกได้อภิสิทธิ์เป็นนายกได้นะเนวินได้สุเทพเป็นของแถม ถ้าเลือกเพื่อไทยได้ยิ่งลักษณ์บวก ทักษิณชินวัตรเป็นของแถมพี่น้องชาวหลักสี่ครับ วันนี้ท่านเห็นแล้วว่าสองปีกว่าประเทศไทยมีปัญหาอย่างไร ถ้าท่านอยากเห็นปัญหาเดิมๆอยากได้รัฐบาลที่มีความสามารถเดิมๆวันดีคืนดีไม่รู้ทำอะไรก็มาชวนคนไทยเคารพธงชาติเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น หกโมงเคารพธงชาติสิบแปดนาฬิกาเคารพธงชาติถ้าอยากได้อย่างก็เลือกประชาธิปัตย์ไป ถ้าอยากได้ชั่งไข่กิโลขาย ก็เลือกประชาธิปัตย์ไป ถ้าเลือกถ้าอยากได้ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองก็เลือกเขาไป ถ้าอยากเห็นการคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองก็เลือกเขาไป ถ้าอยากเห็นคนตายถูกฆ่ากลางเมืองอีกครั้งหนึ่งก็เลือกเขาไป พี่น้องครับ แต่ถ้าอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้น อยากเห็นคนไทยมีความสุขอีกครั้ง อยากเห็นคนไทยมีชีวิตใหม่อีกครั้งอยากเห็นประเทศไทยสามารถแข่งขันกับนานาชาติได้อีกครั้งพี่น้องครับมีทางเลือกเดียวของท่านก็คือพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สองปีว่าพี่น้องก็เห็นแล้วครับ คนที่บอกว่าจบออกฟอร์ด จบออกฟอร์ดออกฟอร์ดออกฟอร์ดแต่เวลาทำงานจริงยังสู้คนที่จบออกเล็ตไม่ได้เลย สองปีกว่า ถ้าท่านยังคิดจะเอาเข้ามาอีกปัญหาก็จะเดิมเดิมท่านจะเจ็บปวดเหมือนเดิมประเทศไทยจะชอกช้ำเหมือนเดิมความแตกแยกจะยิ่งกว่าเดิมพี่น้องครับวันนี้ประเทศไทยไม่มีทางเลือกทางเลือกเดียวประเทศไทยถ้าอยากเห็นประเทศไทยมีความศรีวิไลอีกครั้งถ้าอยากเห็นคนไทยมีความสุขอีกครั้งถ้าอยากเห็นลูกหลานไทยมีอนาคตอีกครั้งนั่นคือท่านต้องช่วยกันเลือกหมายเลข หมายเลข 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 หมายเลขหนึ่งเพื่อไทยเพื่ออนาคตคนไทยและเพื่อชัยชนะของประชาชนครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจครับกับผู้สมัครสสของเราครับเรียนเชิญรับดอกไม้ครับ ส่งเสียงดังๆให้กำลังใจก่อแก้วพิกุลทองครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่พลังหลักสี่เรียกว่าวันนี้มาให้กำลังใจก่อแก้วพิกุลทองกันล้นหลามครับพี่น้องครับ วันนี้